ทุกเช้าเงินเข้ารัวๆ วันนี้นะคะใครหลายๆคนนะ กำลังคิดว่าเอ๊ะในช่วงเช้าๆนั้นนะคะเราจะทำยังไงนะคะให้เงินเราเพิ่มขึ้น นี่เป็นเคล็ดลับส่วนบุคคลนะ ซึ่งนะเป็นเคล็ดลับของครูเองนะ ครูใช้มาแล้วนะ หลายปีแล้วแล้วมันเห็นผลอย่างต่อเนื่อง ครูอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ค่ะ เช้าตื่นขึ้นมานะห้ามนะสิ่งหนึ่งที่ห้ามคือห้ามจับโทรศัพท์นะ ห้ามจับโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ไว้ให้พ้นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วง golden hour คือช่วงที่อยู่กับตัวเรานั่นเองนะคะ เช้าอยู่ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยห้ามจับโทรศัพท์ แต่ให้ทำสิ่งนี้แทนนะคะ แล้วครูทำทุกวันนั่นคือการขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมานะอารมณ์ดีนะคะ วันนี้ขอบคุณตัวเองค่ะที่แบบมีลมหายใจนะคะทำให้เรานั้นได้สร้างคุณค่ากับโลกใบนี้ ขอบคุณห้องนอนนะ ขอบคุณหมอน ขอบคุณมุ้ง ขอบคุณนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณนะ พ่อแม่ขอบคุณ อาหารการกินคือขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ในวันนั้นยิ่งเราขอบคุณนะ อย่างน้อยๆเนี่ยไม่ต้องมากนะคะ แค่ ยี่สิบสี่ สิ่งนะ ยี่สิบสี่ สิ่งคือชั่วโมงละหนึ่งสิ่งนั่นเอง แต่ครูนะคะขอบคุณนะทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ สิ่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถนะขอบคุณเนี่ยได้เป็นร้อยค่ะทุกคนนะคะครูอยากจะบอกว่าพลังแห่งการขอบคุณนั้นเป็นพลังที่นะคะบอกเลยว่าสูงที่สุดนะ การสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งแล้วจะทำให้วันนั้นทั้งวันน่ะ บอกเลยนะคะ วันนี้ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าใครทำอาชีพอะไรอยู่ ชีวิตของคุณนะจะดีขึ้นดีขึ้น ใครขายของก็ขายดีขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะเราขอบคุณเนี่ยเป็นการขอบคุณล่วงหน้า เป็นการขอบคุณนะ ยิ่งขอบคุณเนี่ยก็จะได้พลังงานดีๆนะ สะท้อนกลับมาในทุกๆวันนั่นเอง แล้วทำให้เรานั้นเป็นคนที่ใจเขาเรียกว่าใจใจเย็นลง เพราะการขอบคุณได้นะ เป็นร้อยๆสิ่งหรือ ยี่สิบสี่ สิ่งเป็นอย่างน้อยเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กตัญญูสำนึกรู้คุณในทุกสรรพสิ่งอย่าลืมนะคะ ยิ่งเรากตัญญูรู้คุณในสิ่งที่เรามีมากเท่าไหร่ เราจะมีเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น เพราะเขาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานั่นเอง ดังนั้นวันนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาจงขอบคุณในทุกสรรพสิ่ง แล้ววันนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะ เงินจะเข้ารัวๆทุกวันเลย ลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูกันนะคะ ใครทำแล้วได้ผลอย่างไรนะ มาบอกให้ครูฟังด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ